เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทรโพสต์ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้ 2 ตุลาคม 2563 นะคะ ก็เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของการทำงานประจำสัปดาห์ ที่วันนี้รายการเปิดโลกสื่อสารมาพบกับคุณผู้ฟังพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่น่าสนใจในแง่ของนวัตกรรมและเทคโนโลยีวันนี้วันศุกร์นะคะก็อาจจะมีเรื่องราวที่เอามาคุยกันไม่มากเท่าไหร่คุณผู้ฟังเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงของปลายเดือนกันยายนยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือเข้าสู่เดือนใหม่เดือนตุลาคม ก็จะเป็นประเด็นของงานอีเวนต์กันซะมากกว่าเรื่องของการเปิดตัวสมาร์ทโฟนนะคะรุ่นที่รองรับ 5G ในไทยก็มีหลายรุ่นแล้วใครอยากที่จะสัมผัสประสบการณ์ของ 5G ก็ลองไปดูเครื่องกันได้นะคะช่วงนี้มีงาน TME Mobile Expo อยู่ที่เราสามารถจะไปเขาเรียกว่าไปลองไปซื้อไปหากันได้นะคะสำหรับตัวสมาร์ทโฟนรุ่นที่รองรับ 5G แล้วก็มีแพ็กเกจ 5G ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานก็ได้บอกกันไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะก็เปิดตัวสำหรับทางค่ายมือถืออย่าง AIS ก็มาพร้อมกับเน็ตที่ความเร็วก็เรียกว่าเป็นระดับกิกะบิตต่อวินาทีเลยทีเดียวนะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกบริการ Reality ต่างๆ ทั้ง VR ทั้ง AR รวมถึง Cloud Gaming ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเทรนด์ของการใช้งาน 5G ในชีวิตประจำวันในการใช้งานแบบเชิงพาณิชย์ของพวกเรา และเนื่องในโอกาสที่ครบรอบ 30 ปีของ AIS ไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งที่จะทำณ ตอนนี้ไปจนถึงอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ด้านของบริการดิจิตอลต่างๆ ด้านของ privilege สำหรับลูกค้า AIS เดือนนี้เดือนตุลาคม ก็ถือว่าจัดเต็มในโอกาสครบรอบ 30 ปีเลยนะคะของ AIS โดยเขาจับมือกับพันธมิตรร้านค้าชั้นนำของไทยกว่า 50 แบรนด์ ที่มีสาขารวมกว่า 7,000 กว่าสาขาเนี่ยนะคะ 7,467 ร้านทั่วประเทศก็จะมีการใช้แคมเปญนะคะให้ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้า AIS ใช้มือถือหรือว่าเป็น AIS Fiber ก็ได้นะคะ เลือกรับสิทธิ์ที่บอกว่าเป็นสิทธิพิเศษได้ทุกวัน 3 ต่อตลอดเดือนตุลาคม ต่อที่ 1 คุณผู้ฟังเป็นการเล่นเกมชิง point พิเศษสูงสุด 300 คะแนนนะคะ แล้วเอา point เนี่ยเอาไปแลกรับสิทธิพิเศษมากมาย ต่อที่ 2 นะคะ ก็เป็นการยกขบวนความสุขแบบพิเศษเลยให้ลูกค้า AIS point แค่ point เดียวนะคะ ที่จะสามารถเลือกสิทธิพิเศษนะในการที่จะเอามาเก็บเป็น AIS คูปองไว้ใช้งานได้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็ได้นะคะ ก็ใช้เพียงแค่1 point เท่านั้นสำหรับการแลกสิทธิ์เป็นคูปอง เพื่อเอาไปใช้ต่อในเดือนพฤศจิกายน ส่วนต่อที่ 3 นะคะ เป็นการใช้ point 1 point ลุ้นทองคำหนักรวม 120 บาท มูลค่าอยู่ที่ 3,467,000 บาทนะคะ แล้วก็ลุ้น Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G ค่ะ มีจำนวน 30 รางวัล ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ทางที่สะดวกที่สุดก็คือดูรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านแอปพลิเคชัน My AIS แล้วก็สามารถเช็ค point ของแต่ละคนได้ด้วยว่าตอนนี้มี point สะสมเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญที่ฉลองเดือนตุลาคมที่เป็นโอกาสที่เรียกว่าฉลองครบรอบ 30 ปีของ AIS นั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็น ของขวัญนะคะ ตอบแทนกับลูกค้าที่ อยู่กับ AIS อยู่กับค่ายมาบางคนอยู่ตั้งแต่ยุค 1G ยาวมาถึงยุคนี้ก็คือยุค 5G แล้วนะคะ 30 ปีผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ตลอดการเดินทางของเทคโนโลยียุคสมัยเปลี่ยนไปเราก็ได้เห็น สิ่งใหม่ๆเปลี่ยนตามมา ยุคนี้ถือว่าเป็นอีกยุคหนึ่งที่เปลี่ยนโฉมหน้าของการใช้งานดิจิตอลเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆที่มันจะมีความ เขาเรียกว่าไงดีหลากหลายมากขึ้น มีการใช้งานที่ เข้าใจแล้วก็มี เรื่องของการประยุกต์ใช้มากขึ้นดีกว่านะคะคือมันมีเรื่องของการให้ข้อมูลกับผู้ใช้งานแล้วเมื่อได้ข้อมูลมากพอเนี่ย เทคโนโลยีสิ่งที่มีอยู่สามารถเอาไปประยุกต์ปรับใช้ได้หลายอย่างมากไม่มีข้อจำกัดเลยก็ว่าได้นะคะนี่คือเสน่ห์ของเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ซึ่งเราเข้าสู่ยุคของ 5G เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานเราก็ได้คุยกันไปบ้างแล้วว่า 5G จะนำพาอะไรเข้ามาสู่การใช้งานในเชิงของผู้บริโภคทั่วไปบ้างทีนี้ 5G เพื่อเศรษฐกิจของประเทศล่ะจะเอาไปอยู่ในส่วนไหนตรงไหนนะคะแน่นอนว่า จากการแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ยเขาจะมีอยู่3อย่างด้วยกันก็คือเทคโนโลยีบนพื้นดิน บนฟ้าแล้วก็ในน้ำนะคะก็ทุกอย่างทุกที่มีเทคโนโลยีหมดเลยในด้านการสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมก็จะมีเรื่องของ solution ต่างๆที่เอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะก็จะกลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรม 4.0 ที่มีหุ่นยนต์ทำงานมากขึ้น มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ ดียิ่งขึ้นแล้วก็เป็นระบบอัจฉริยะมากขึ้นนะคะอย่างโซนอุตสาหกรรมใน EEC ก็จะเป็น Smart City ที่จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มแรกๆเลย สนามบินเป็น Smart Airport นะคะท่าเรือก็จะเป็นท่าเรือที่เป็น Smart Port เหมือนกัน เทคโนโลยีต่างๆอย่างที่เราเคยบอกก็คือพวก AR VR พวกนี้ก็จะนำมาใช้เหมือนกันอย่างตัว AR ที่ร่วมกับทาง NTT Docomo เขานำเทคโนโลยี AR มาผสานกับ 5G นะคะใช้ในการส่งสัญญาณให้คำปรึกษาการบริหารจัดการโรงงานข้ามประเทศค่ะข้ามประเทศระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะคะก็ใช้เทคโนโลยีของ 5G แล้วก็ยังมีการทดสอบการนำเทคโนโลยี 5G เป็น private network ในพื้นที่ EEC นะคะแล้วก็โซนภาคตะวันออกอย่างเรื่องของการนำ 5G ไปควบคุมแขนกลและการ control อุปกรณ์จากระยะไกลพวกนี้ก็ยังมีการเดินหน้าโดยความร่วมมือกับ partner หลายๆส่วนเหมือนกันนะคะส่วน ด้าน retail หรือว่าด้านของการซื้อขายการช้อปปิ้งดีกว่านะก็จะมีประสบการณ์ที่มากขึ้นอย่างเช่นตัวของกระจกอัจฉริยะที่เราสามารถลองชุดได้โดยที่ไม่ต้องไปในห้อง fitting room ห้องลองชุดแล้วก็จะต้องมาลองถ้า10ตัวก็ต้องใส่ใส่ถอดถอดแบบนั้นนะคะกระจกอัจฉริยะก็เหมือนเป็น smart fitting room ให้เราไปโดยปริยายก็สามารถที่จะเลือกนะในการที่จะ match ดูว่าเอ๊ะสีทรง รูปแบบของเสื้อของกางเกงตัวนี้มันเข้ากับเราไหมแล้วเราจะต้องใส่ไซส์อะไรอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกับทาง partner อย่างเครือเซ็นทรัลพัฒนาที่เดี๋ยวจะ เผยโฉมให้เห็นกันจริงๆจับต้องได้ไปลองได้นะคะเข้าใจว่าจะเป็นที่ Central World ก่อนที่แรกแล้วก็ ศูนย์การค้าโลกเสมือนหรือว่า Virtual Mall ที่จะเป็น อีกหนึ่งประสบการณ์ในการนำสินค้ามาให้ทุกคนช้อปปิ้งบนโลกเสมือนนะคะอันนี้เป็นการร่วมมือกับพันธมิตรอย่างวันสยามที่เป็นโซนของพวกสยาม Discovery สยามสแควร์พวกนั้นนะคะแล้วก็ยังมี TV Direct อันนี้ก็จะออกแบบมาเป็น ร้านเป็น Virtual Mall นะคะเป็นแพลตฟอร์มให้ผู้ประกอบการ เป็น SME ก็ได้นะสามารถวางจำหน่ายสินค้าได้อย่างไร้ข้อจำกัดนะคะอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวด้านการเกษตรนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่ควรจะมีเทคโนโลยีเข้าไปปรับไปประยุกต์ใช้ให้เกิดเป็นการเกษตรแบบ 4.0 นะคะก็น่าจะมีพวกของเทคโนโลยีการนำ IoT ไปใช้เรื่องของการวัดคุณค่าของ สารอาหารในดินอุณหภูมิอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็จะมีการเดินหน้าในเรื่องเหล่านี้ไปรวมถึง การ เดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการปูพื้นฐานให้กับเยาวชนนะคะก็จะมีความร่วมมือกับทางสถานศึกษาต่างๆมากมายที่จะทำต่อจากนี้ก็เป็นเหมือนโรดแมปไกลๆเหมือนกันคุณผู้ฟังว่านอกจากที่เทคโนโลยีจะเดินหน้ามาแล้วเนี่ย การเตรียมความพร้อมของคนในชาติคนทุกกลุ่มเนี่ยจะต้องมีการเตรียมความพร้อมที่ เท่าๆกันไปด้วยกันนะคะเทคโนโลยีถือว่าเป็นเหมือนเครื่องมือแต่คนที่จะใช้เครื่องมือนั้นก็จะต้องใช้ให้เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้น ทุกภาคส่วนทั้งภาคประชาชนที่จะใช้บริการใช้ประโยชน์กับ 5G ภาคอุตสาหกรรมภาคการศึกษาภาคการเกษตรภาคการแพทย์ ทุกอย่างจะต้องมีข้อมูลจะต้องได้รับการ educate ที่เพียงพอนั่นเองนะคะนี่ก็คือภารกิจที่เราจะ ไปด้วยกันเรื่องของ network ก็ดีแล้วอุปกรณ์เราก็มีแล้ว แล้วการใช้งานล่ะพวกเราพร้อมกันหรือยังนะคะนี่เป็นโจทย์ที่เรียกว่าทุกคนจะต้องปรับตัว เข้าสู่ยุคของ Digital Disruption นะคะเป็นการเปลี่ยนผ่านทางดิจิตอลที่ ค่อนข้างจะเป็น Big Wave เลยนะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะคะก็ค่อยๆติดตามกันไปคุณผู้ฟังทางรายการเปิดโลกสื่อสารก็จะหยิบยกในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็จะเอามาพูดคุยกันสรุปให้คุณผู้ฟังได้ก้าวทันโลกแห่งเทคโนโลยีแบบนี้ไปพร้อมๆกันสามารถติดตามรับฟังได้ผ่านทาง YouTube นะคะหรือฟังบนแอปพลิเคชันแบบพอดแคสต์ก็ที่ SoundCloud Podbean หรือ Spotify สะดวกช่องทางไหนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันเอาไว้นะคะดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง iOS แล้วก็ Android อีกช่องทางหนึ่งก็คือที่ facebook.com/telecomradio ติดตามเรื่องราวข่าวสารกันได้นะคะในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในประเด็นที่เกิดขึ้นของ เทรนด์รอบโลกกันบ้างวันนี้เรา เห็นอะไรในโลกโซเชียลมีเดียเขาคุยกันเรื่องอะไรแล้วเทรนด์ของเทคโนโลยีที่ต่างประเทศ เขาเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
อยู่ที่ทำงานเป็นน้องใหม่
อยู่บ้านเป็นเซียนหุ้น
อยู่มหาลัยเป็นเฟรชชี่
อยู่บ้านเป็น CEO ส่งสินค้าไทยไปอินเตอร์
อยู่ออฟฟิศเป็นเลขา
อยู่บ้านเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก เพราะเน็ตบ้านที่ดีที่สุดจะพาศักยภาพคุณไปให้สุดกับ AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%เร็ว แรงเหนือใคร พร้อม AIS Playbox ช่องดังระดับโลกที่สุดของเน็ตบ้าน AIS Fiber โทร 1175
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
กลับมาคุยกันต่อค่ะ ก็ไปดูข่าวสารที่เกิดขึ้นอัปเดตกันนะคะ ก็มีข่าวใหญ่ที่ทั่วโลกก็รายงานกันที่ประธานาธิบดีทรัมป์ติดโควิดใช่ไหมคุณผู้ฟัง ก็เป็นข่าวใหญ่นะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจากนี้ไปจะเป็นยังไงเรื่องของการดีเบตช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ จะเป็นยังไงจะมีความเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะส่งผลกับ ตลาดของเทคโนโลยีหรือเปล่า เพราะว่าก็มีกรณีที่เป็นเหมือนเป็นข้อพิพาทกับทางประเทศจีนอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าทรัมป์เกิดตรงนี้แล้วสิ่งที่ก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้นจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวก็คงจะต้องมาติดตามกันว่าจะมีผลกระทบหรือไม่อย่างไรในแง่มุมของตลาดเทคของโลกนะ ส่วน ข่าวที่เราจะมาพูดคุยกันในช่วงที่2นะคะ อย่างที่บอกไปว่าก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากการรายงานข่าวของสื่อ IT ต่างประเทศ เรื่องแรกเลยก็คือการนำ AR เอามาใช้ใน ตัวแอปพลิเคชันพวก Mapping นะคะ ตอนนี้ Google Maps ก็เพิ่มฟีเจอร์ Live View หรือว่าการนำทางด้วย AR เอามาช่วยให้คนที่ชอบหลงทิศแบบดิฉันเนี่ย ถึงแม้ว่าจะดูแผนที่ก็ยังหลงได้นะคะ ก็ สามารถที่จะไปได้ถูกทางนะคะ แม่นยำมากยิ่งขึ้น เดินแล้วไม่หลงทิศมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านั้นเขา มีฟีเจอร์ตัวนี้ออกมาสักพักแล้วคุณผู้ฟัง แต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้งานได้ในทุกพื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็มีการเปิดให้บริการแล้วก็เพิ่มโหมดมาอีกหนึ่งโหมดนะคะ ก็คือโหมดนำทาง AR ในแถบขนส่งสาธารณะได้ คือก็จะสามารถนำทางให้เราเนี่ยหาจุดขนส่งสาธารณะนะคะ หาประตูทางออกของสถานีรถไฟหาอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ง่ายกับชีวิตของคนที่ชอบหลงทางเราอย่างมากเลย โดยการที่เราสามารถจะใช้แอปพลิเคชันตัว Google Maps เนี่ย ในการท่องเที่ยว เผื่อว่าโลกของเราจะปลอดภัยขึ้นแล้วหลายๆคนจะได้มีโอกาสเดินทาง ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เป็นตัวช่วยในการเดินทางนะคะ ก็ดูได้ว่าตอนนี้เรามาถึงจุดไหนแล้ว แล้วก็จะมีฟีเจอร์ที่เป็นเหมือนการปักหมุดแลนด์มาร์คต่างๆ แล้วก็เปิดใช้งานในหลายๆเมืองแล้วเช่นเดียวกันรู้สึกว่าจะมีกรุงเทพแล้วด้วยนะคะก็ลองเดินไปดูกันได้คุณผู้ฟังไปต่างประเทศไม่ได้ก็ไปในกรุงเทพนี่แหละนะคะ หลายๆเมืองที่เขาเปิดให้ใช้งานนอกจากกรุงเทพแล้วก็ยังมีอัมสเตอร์ดัมบาร์เซโลนาเบอร์ลินบูดาเปสต์นะคะดูไบฟลอเรนซ์อิสตันบูลกัวลาลัมเปอร์เกียวโตลอนดอน LA มาดริด มิลานมิวนิกนิวยอร์กโอซาก้าปารีสปรากโรมซานฟรานซิสโกซิดนีย์โตเกียวแล้วก็เวียนนาก็ลองเข้าไปเล่นกันได้นะคะโดยจะมีการแชร์พิกัดให้เพื่อนได้ด้วยเผื่อเพื่อนจะหลงเหมือนกันเป็นฟีเจอร์ที่ต้องบอกว่ามีประโยชน์นะคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่หลงทิศหลงทางเหมือนดิฉันเนี่ยคือเมื่อก่อนการเดินทางในยุคสมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยก็จะมีหนังสือเป็นแผนที่ตอนเด็กๆจำได้ว่าเคยเอามากางเปิดแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงนะแล้วพอยุคสมัยเรามีแอปพลิเคชันเข้ามาช่วยมันก็พอช่วยได้นะคะแต่ว่าบางครั้ง เราไปตามทางเขาเขาก็ ไม่รู้ว่าผิดที่เราหรือผิดที่แอปพลิเคชันไม่รู้บางทีก็พาหลงลงเข้าป่าเข้าซอยอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้ามีโหมดแบบนี้นะคะโหมดแบบ Street View หรือว่าโหมด AR เนี่ยมันก็จะทำให้การบอกทางแม่นยำมากขึ้นนั่นเอง ก็รอดูค่ะว่าการใช้งานจริงจะเป็นอย่างไรคือจริงๆเนี่ย เขาออกมากันสักพักแล้วแต่ว่ามันใช้ในบางเมืองเท่านั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนรออยู่ลองใช้งานกันดูคุณผู้ฟังก็เป็นการนำอีก หนึ่งเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่า มีอยู่ทุกที่เหมือนกันนะสำหรับ AR ก็เอามาใช้งานในเรื่องของ mapping นะคะการบอกทางต่างๆ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะพาไปที่ Facebook ดีกว่า Facebook เนี่ยเขาซื้อกิจการโซเชียลแพลตฟอร์มอื่นๆเยอะแยะมากมายที่เราทราบก็จะมี Instagram แล้วก็ WhatsApp ซึ่งเป็นโซเชียลแพลตฟอร์มที่ทำหน้าที่ ต่างกัน ตัว IG หรือว่า Instagram เนี่ยมันเป็นเหมือนแพลตฟอร์มที่เอาไว้แชร์รูปภาพแชร์อะไรต่างๆแล้วก็ WhatsApp เนี่ยก็จะเป็นเหมือน แอปพลิเคชัน Instant Messaging ทีนี้นะคะไปไปมามาโซเชียลแพลตฟอร์มมันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกัน Facebook ก็มีฟีเจอร์หลายๆตัวที่ เหมือนกับ Instagram เพราะฉะนั้นก็เลยมีการเปิดตัว Account Center ขึ้นมาเลยนั่นหมายถึงว่าสามารถจัดการบัญชีทั้ง Facebook และ Instagram ได้จากที่เดียวเลยจบไม่ต้องไปเข้าหลายแอปไม่ต้องไปแก้หลายครั้งนะคะ Facebook เขาเปิดตัวเป็น Account Center ค่ะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะที่สามารถจัดการบัญชีต่างๆของบริการทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ Messenger นะคะที่ เป็นในเครือของ Facebook นั่นแหละ โดยผู้ใช้สามารถควบคุมหรือว่าไปตั้งค่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความปลอดภัยนะคะ เรื่องของ Payment Facebook เขามี Facebook Pay ใช่ไหมคุณผู้ฟัง ข้อมูลโปรไฟล์ต่างๆของแอป ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG สามารถตั้งค่าได้ใน ที่เดียวเลยนะ ไม่ต้องไป เข้าสลับแอปกันนะคะ อย่างเช่นการจัดการเรื่องของตัว Facebook Pay นะคะ ว่าจะไปเพิ่มช่องทางการจ่ายเงินที่แอปไหนแอปไหนบ้างในเครือหรือว่าการโพสต์ story ข้ามแพลตฟอร์ม เพราะ Facebook ก็มี Story IG ก็มี IG Story เหมือนกันเลย สามารถโพสต์ข้ามแพลตฟอร์มกันได้นะคะ ก็จะทำให้มันง่ายมากขึ้น แล้วก็มีการ sync ข้อมูลพวกของโปรไฟล์อะไรต่างๆ สามารถทำงานหรือว่าเล่น 2 แอปนี้ได้ง่ายมากขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะสำหรับคนที่มีทั้ง IG และ Facebook นะคะ ก็น่าจะชื่นชอบฟีเจอร์ตัวนี้ เพราะว่ามันสามารถจัดการอะไรได้ง่ายในที่เดียวเลยทีเดียว ก็เป็นการอัปเดตนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นส่วน IT ในบ้านเราคุณผู้ฟัง IT ในบ้านเรานะคะ เท่าที่ไปดูส่วนของ Clipping News เนี่ย ก็จะมีประเด็นอย่างเช่นการพาดหัวข่าวเรื่องของ มาตรการภาษี OTT ซึ่งก็เงียบไปสักพักเหมือนกันไม่แน่ใจว่าตอนนี้เดินหน้าไปถึงไหนยังไง เพราะว่าในก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นการขับเคลื่อนโดยคุณฐากรตันทสิทธิ์อดีตเลขาธิการกสทช.นะคะ แต่ว่าพอคุณฐากร พ้น ตำแหน่งไปแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นส่วนของรักษาการที่ทำหน้าที่นะคะ ปฏิบัติงานก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า เรื่องของการเก็บภาษี OTT เนี่ยจะทำได้หรือไม่ได้ หรือว่าจะเป็นแค่ราคาคุยเดี๋ยวมาว่ากัน ไม่แน่ใจอันนี้เป็นคำของ หนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์นะคุณผู้ฟังที่เขาบอกว่าแค่ราคาคุยเนี่ย แต่ว่ามันมีตัวอย่าง ในประเทศรอบข้างเราทั้งอินโดนีเซียทั้งฟิลิปปินส์นะคะ ก็ทำการเก็บภาษี OTT กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วไทยจะเก็บได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนประเด็นของการเรียงช่องนะคะ ก็มีคำสั่งจากศาลปกครองกลางที่ เพิกถอนประกาศของกสทช.ที่ให้สถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาออกอากาศในช่อง 10 เนี่ยต้องเปลี่ยนไปอยู่ช่องทีวีดิจิตอลใหม่นะคะ เนื่องจากเป็นประกาศที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย อันนี้ก็เป็นการรายงานข่าวสั้นๆ ส่วนเรื่องอื่นยังไม่มีอะไรที่ เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวกับพวกเรานะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของการสรรหากสทช.ที่เป็นประเด็นใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะมีการรับสมัครกันในช่วงของ 14 ถึง 28 ตุลาคมนี้ เดี๋ยวอาจจะต้องมาติดตามกันในช่วงนั้นนะคะ ส่วนเรื่องราวอื่นๆ คุณผู้ฟังสามารถติดตามได้กับรายการเปิดโลกสื่อสารทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ผ่านทาง YouTube นะคะ SoundCloud หรือว่า Podbean และสามารถฟังผ่าน Spotify ได้เช่นเดียวกัน ค้นหาช่อง Telecomradio แล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กด Follow ในแพลตฟอร์มต่างๆ รวมถึงที่ facebook.com/telecomradio ด้วยเช่นกัน วันนี้เป็นวันศุกร์หรรษานะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดสุดสัปดาห์ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกแห่งเทคโนโลยีไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เวลาหมดแล้ว ดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ